เมื่อวานนี้นะครับมีการแถลงข่าวของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ เรื่องเกี่ยวกับทุนสีเทาของคนจีนที่มาลงทุนในประเทศไทย ก็ไม่วายมีการแขวะถึงคุณสันธนะประยูรรัตน์ แขวะขนาดไหน โอ้โห มันมีอยู่ช็อตหนึ่ง อันเนี้ย ไม่ใช่สาระสำคัญของเรื่องนะ แต่คนโฟกัสที่เรื่องนี้คือก่อนแถลงข่าว มันมีสุนัขวิ่งตามคุณชูวิทย์มา คุณชูวิทย์ ก็ไล่สุนัขตัวนั้นไป แต่สุนัขตัวนั้นคุณชูวิทย์ไปเรียกชื่อว่าสันธนะไปไปนั่นแหละครับ กลายเป็นประเด็นขึ้นมาเลย ซึ่ง เอาทีละช็อตนะ ช็อตนี้มีคนไปถามในรายการเปิดปากกับภาคภูมิในไทยรัฐทีวี ถาม คุณสันธนะในรายการสดๆเลย อันเนี้ยคิดเห็นยังไง คุณสันธนะบอกฟ้องแน่นอน เดี๋ยวจะไปแจ้งความที่ตำรวจทองหล่อ แต่อันนึงนะครับที่สันธนะ คุณชูวิทย์เขาไล่หมาที่ชื่อสันธนะ มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นคุณสันธนะนะ ถึงจะมีข้อพิพาทกันอยู่ก็ตามนะครับ อันนี้ว่ากันทางข้อกฎหมายเรื่องหมิ่นประมาทเลยนะ แต่ถ้าเกิดเขาพูดหรือเขายืนยัน ชัดเจนนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ทีนี้ในการแถลงข่าวครับ ก็มีการพูดถึงคนจีนที่มาลงทุนในประเทศไทย อ่ะผมเอาสาระสักนิดนึงก่อนแล้วกัน สาระที่คนอาจจะไม่อยากฟังแต่ว่าอ่ะไหนๆเขาแถลงมาต้องเป็นชั่วโมง เดี๋ยวสรุปให้ฟัง คือเขาคุณชูวิทย์เนี่ยบอกว่ามันมีทุนจีนที่มาลงทุนในธุรกิจ เกี่ยวกับการรับเหมาก่อสร้าง ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นการฟอกเงิน และการลงทุนในประเทศไทย มาถือหุ้นในบริษัทที่มีงานประมูลในรัฐบาลไทย คือในรัฐบาลไทยถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน อันนี้แค่เฉพาะบริษัทเดียวที่คุณชูวิทย์ยกมา บอกว่าบริษัทที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ยมีเป็นร้อยๆบริษัท อันนี้เป็นแค่เพียงส่วนเดียวเท่านั้น ในระหว่างการแถลงข่าวก็พูดว่า ตามกฎหมายการทำงานของคนต่างด้าว หรือการถือครองเอ่อกรรมสิทธิ์ในบริษัทนิติบุคคลต่างด้าวก็คือต่างชาติเนี่ยจะถือหุ้นได้แค่ประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องเป็นคนไทย แต่ปรากฏว่าในบริษัทที่เอามาแถลงเมื่อวาน เป็นคนสัญชาติจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คำถามที่คุณชูวิทย์ถามก็คือทำไมไม่มีหน่วยงานไหนเข้าไปดำเนินการจัดการดูแล และฝากไปถึงกระทรวงพาณิชย์ของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ของพรรคประชาธิปัตย์ เนื่องจากว่า กรมการค้าภายเอ่อขออภัยกรม กรมการค้า เอ่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ของกระทรวงพาณิชย์ เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการจดทะเบียน รายการกรรมการจดทะเบียนนิติบุคคลทั้งประเทศ เมื่อมันปรากฏว่ามันมีคนสัญชาติจีนเป็นกรรมการถือหุ้นเกินสัดส่วน คือเป็นกรรมการเป็นได้ แต่การถือหุ้นเนี่ยห้ามเกินสัดส่วน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อมันถือไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมไม่ดำเนินการ แล้วก็มีการพูดต่อว่าจำได้ไหมครับว่ากฎหมายขายชาติที่เรามีการพูดกันถึงจนถึงขั้นว่า พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมีการถอน มติครม.ครั้งสัปดาห์ก่อนเนื่องจากกระแสมันแรงมากจริงๆว่าเป็นการขายชาติถอนเกี่ยวกับว่าการ อนุญาตให้ต่างชาติมาซื้อมาซื้อที่ดินในเมืองไทยโดยเป็นชื่อตัวเองได้หนึ่งไร่ถอนออกไปเลยคุณชูวิทย์ออกมาพูดว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องมีกฎหมายฉบับนั้นหรอกปัจจุบันก็ซื้อกันได้แล้วโดยเป็นการจัดตั้งบริษัท บริษัท ที่คนไทยถือหุ้นห้าสิบเอ็ดคนจีนถือหุ้นสี่สิบเก้าไปไล่ซื้อที่ดินซื้อเสร็จเสร็จปุ๊บก็เปลี่ยนผู้ถือหุ้นกลับมาเป็นคนจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เห็นมีใครทำอะไรโอ้โหออกมาแฉกันแบบนี้นี่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันอยู่มันอยู่ไม่ได้นะอย่างนี้มันต้องออกมาขยับแล้ว เมื่อวานนี้ มีการหยิบยกประวัติของคุณสันธนะออกมาซึ่งจริงเท็จอย่างไรไม่รู้แต่คุณชูวิทย์ออกมาพูดผมก็ยังไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่แต่ในมุมนึงคนก็ฟังเอาเป็นนิทานสนุกสนุก คือเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยรู้จักเขาไม่เคยนอนคุยกับคุณสันธนะที่คุณสันธนะไปพูดว่าเคยนอนคุยอ่ะคุณชูวิทย์บอกไม่เคยนอนคุย ก็เคยไปสัมภาษณ์ตอนตลาด ดอนเมืองคือสมัยนั้นเนี่ยเมจิกสกิน เครื่องสำอางไม่มีคุณภาพเนี่ยเขาให้ พลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตา รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติณขณะนั้นมาดำเนินการปราบปราม ในขณะที่ดำเนินการปราบปรามก็มีการขยายผลไปถึงตลาดกวนครีมเถื่อนที่ตลาดดอนเมืองซึ่งก็เลยพาตำรวจเนี่ยไปดำเนินการจับกุมแม่ค้า ดำเนินการพยายามจะปิดตลาดคุณสันธนะเนี่ยก็ออกมาขวางในตอนนั้นและเกิดเป็นวิวาทะกัน มีการคุณชูวิทย์ก็เลย ต้องเข้าไปสัมภาษณ์เพราะตอนนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดคุณชูวิทย์เนี่ยยังทำรายการทีวีอยู่ทั้งของช่องสาม ทั้งของไทยรัฐทีวี ก็ไปสัมภาษณ์ในฐานะสื่อ ในฐานะสื่อไปสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นมาเมื่อวานนี้แถลงข่าวเนี่ยเรียกว่าแตกหักเลยก็ว่าได้คือเดือดมากๆคุณชูวิทย์ถึงกับพูดว่านักเลงคุมบ่อน เป็นได้แค่นักเลงคุมบ่อนเล็กๆจะมาคุมเป็นมาเฟียเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้คือคุณชูวิทย์มีการลงรายละเอียดค่อนข้างเยอะ แต่อันนึงก็คือ ไปขุดคุยประวัติของคุณสันธนะมาแล้วก็มีการพูด ว่าเป็นอย่างไรอย่างไรบ้างแต่ประวัติตรงนั้นว่าเออเนี่ยไปทำไปอยู่งานไปทำงานให้ใครไปร่วมกับใครหัวหน้าก็ติดคุกหมดไม่ได้ประกันตัวนี่คือประเด็นหลักๆแล้วก็ ในรายละเอียดก็มีการพูด ลง ดีเทลค่อนข้างเยอะแต่หลักๆก็คือเรื่องนี้แหละเรื่องนี้แหละ คือพยายามจะโต้เลยแล้วก็บอกว่าถ้าใครจะมาปิดโรงแรมผมโรงแรมผมปิดมาสองปีแล้วเพิ่งจะมาเปิดได้สองเดือนถ้าจะปิดอีกรอบก็จะเป็นไรไปโอ้โหพูดมาอย่างนี้แสดงว่า ไม่สนใจหม้อข้าวตัวเองแล้วคือมองก็ว่าแสดงว่า แสดงว่าคุณชูวิทย์เนี่ย ต้องไปตัดสินใจหรือ มีไฟเขียวจากคนที่มีทุนทางการเมืองระดับหนึ่งเข้ามาพูดเรื่องนี้ไม่งั้นเนี่ย คงไม่ออกมาพูดขนาดนี้ ข้อมูลของคุณชูวิทย์ที่ออกมาพูดเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นข้อมูลย้อนยุคไปเลยว่าว่าคุณสันธนะเป็นใครยังไงเมื่อก่อนทำอะไรแล้วชอบมีพฤติกรรมแบบไหนที่เกี่ยวกับทุนจีน ในฟากฝั่งหนึ่งวันนี้ว่าเมื่อวานนี้คุณสันธนะก็ไปนั่งรายการเปิดปากกับภาคภูมิ พยายามอธิบายที่ มีการถามคำถามมาผมนั่งดูสี่สิบนาที สี่สิบนาทีที่ผมดู ผมไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลยผมนั่งดูแล้วแบบเอามาออกทำไมวะ ผมว่าจะแชทไลน์ไปถามพี่พี่อุ๋ยภาคภูมิว่าเอามาออกทำไมวะคือนั่งดูจนจบผมรู้สึกว่าผมไม่ได้สาระอะไรเลย คือมันไม่มีข้อมูลอะไรที่มันเป็นข้อมูล exclusive ข้อมูลเฉพาะเจาะลึกซึ่งคุณถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ด้านในวงในจริงๆคุณต้องบอกได้แบบชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นี่คุณต้องบอกได้เลยว่าบริษัทชื่อนั้นชื่อนี้ เอาเอกสารมากางมีรายชื่อกรรมการตรวจสอบเลยว่ามีการเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกยังไงบ้าง ปรากฏไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยมีแค่หนังสือกระดาษ ที่ไปยื่นถึง รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทั้ง คุณต่อศักดิ์ทั้ง คุณสุรเชษฐ์ไปยื่น แล้วยังไงแล้วก็ไปยื่นประเด็นว่าทำไมไม่มาตรวจทำไมไม่ออกมาชี้แจงเรื่องการตรวจสอบยาเสพติดในโรงแรมซึ่งมันเกี่ยว อันนี้มุมนึง อันนั้นมันเป็นพื้นที่ทองหล่อเนาะเวลาจะยื่นให้มีการตรวจสอบมันก็ต้องไปยื่นตำรวจทองหล่อ เอ่อทาง บิ๊กโจ๊ก กับบิ๊กต่อเนี่ย ไม่ได้คุมส่วนของยาเสพติดอะ คือไม่ได้คุมส่วนของยาเสพติดหน้างานยาเสพติดคุณต้องไปปวสหรือเปล่า มุมหนึ่ง เมื่อวานนี้ ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นวิวาทะอะไรกันที่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะ คือผมคิดว่าเมื่อคราวก่อนที่มีเรื่องกันเมื่อวันเสาร์ว่าหนักแล้วรอบนี้ไปนั่งดูที่ให้สัมภาษณ์หนักกว่าเดิม เสียเวลาดูมากไม่มีแก่นสารอะไรเลยนั่งฟังชูวิทย์เนี่ยยังได้ความรู้มากกว่าอีก เอาคุณผู้ชม สันธนะ ชูวิทย์สู้กันข้อมูลคนละด้าน ฝั่งหนึ่งบอกว่า ทำธุรกิจคนจีนธุรกิจเสียภาษีฝั่งหนึ่งบอกพวกนี้เป็นพวกจีนพวกฟอกเงิน ระวังประเทศไทยจะเป็นเหมือนเวียดนามที่เป็นทุนจีนเข้ามา จี ดี พี โตที่ดินแพงใช่แต่เป็นทุนจีนทั้งหมด คนเวียดนามจริงๆไม่ค่อยได้อะไร คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างหน่อยอ่ะ คุณคิดว่า ข้อมูลของใครที่น่าเชื่อถือกว่ากันหลังจาก บางเอาสัมผัสสำหรับคนที่เป็นขาโหดตามข่าวเรื่องบ้าๆพวกนี้คอมเมนต์หน่อยอยากรู้จริงๆแต่อันนึงที่ผมจับประเด็นได้ก็คือ เอออันนึงเลย คุณชูวิทย์เขาแซวเขาแซวเขาแซวคุณสันธนะบอกเนี่ย ตอนนั้นน่ะที่มีคนไปยิงดักยิงกระบาลแล้วไปโดนคนขับรถแล้วหนีหัวซุกหัวซุนไปเมื่อยี่สิบปีก่อนเนี่ยจำได้ไหมว่าใครยิงโอ้โห คำถามนี้เป็นคำถามที่พี่ภาคภูมิในเปิดปากกับภาคภูมิมาถามช่วงท้าย คุณสันธนะบอกเดี๋ยวจะโทรไปถามพี่ชัดเตาปูนว่ายิงผมจริงไหมเอาละเซงานนี้ยังไงกันต่อดีครับแต่ยี่สิบปีแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องจริงคดีขาดอายุความแล้วนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ